Honda โมบินะครับ คันนี้ รถไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ แต่ว่าลูกค้าบอกอืดแต่เคยมี remap มา ผมยังว่าแรงอยู่นะ แต่ลูกค้าน่าจะชิน เดี๋ยวเราลองวัดกำลังอัดดูนะฮะ นี่ครับ สังเกตดูสูบนี้จะได้สูงนะครับ อ่ากำลังอัดใช้ได้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่หัวฉีดครับ อืมหอมเลยครับ หัวฉีดออกมาแล้วเอ่อน้ำมันม่วงๆนี่ใช้เชื้อเพลิงอะไรครับพี่ อี แปดห้า ครับ ถึงว่าทำไมมันติดเท้าอย่างนี้ อันนี้เป็นสภาพของหัวเทียนนะครับ ก็มีร่องรอยแบบว่า spark นิดหน่อย แต่สังเกตสีหัวเทียนค่อนข้างจะไปในทางสะอาดขาวนะครับ ไม่ใช่ดำๆก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องด้วย อี แปดห้า นะครับ จูน remap มาให้มันแรงก็ต้องแนวนี้แหละครับ ความสมบูรณ์คงไม่ได้ใช้เท่าไหร่ หัวฉีดโมบินะครับ โมบิอะไรลีโอไง ก็อันนี้เป็นการ flow test นะครับ เบื้องต้นน้ำมันได้เท่ากันหมดนะครับ เราก็จะปล่อยแรงดันเข้าไปในขั้นตอนการเช็ครั่ว เบื้องต้นไม่มีรั่วไม่มีหยดนะครับ ที่เราเจอคือกำลังอัดสูบสาม มาไม่ค่อยดี อ่า ขั้นตอนการสเปรย์ก็ ดูค่อนข้างปกติครับ รถไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ นอกจากอืด แล้วก็ส่วนที่อื่นเนี่ยผมคิดว่าพี่เขาน่าจะชินกับคันเร่งเขาบอกตอนเป็นธรรมดาครับรถ เอ็น เอ เวลา remap มาตอนใหม่ๆอุ้ยรู้สึกแรงนะครับ ประมาณ ห้า นาทีจะรู้สึก เอ้ยทำไมมันเฉยๆวะ อ๋อชินนะครับเพราะมันได้ม้ามาน้อย แต่เรื่องความประหยัดเรื่องความอัตราสิ้นเปลืองก็คงจะดีนะครับ ก็พี่เพื่อนๆถ้าเกิดเจอปัญหาแบบนี้ก็แนะนำครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาครับที่ร้านได้เลยเนาะ